เพราะเหตุใดจึงคิดว่าการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนงานและเด็กที่อาศัยอยู่ในแคมป์ก่อสร้างจึงมีความสำคัญต่อภาคการก่อสร้าง
เริ่มแรกคือบริษัทมีนโยบายที่จะ ทำโครงการการหนึ่งเพื่อจะมาดูแลในส่วนของแรงงานนะครับความเป็นอยู่ของแรงงานที่อยู่ในแคมป์นะครับแต่ปกติแล้วบริษัทก็จะดูได้แค่เรื่องของสวัสดิการต่างๆที่แรงงานหรือพนักงานได้รับนะครับดังนั้นเรายังไม่มีความเชี่ยวชาญมากพอที่จะเข้าไปถึงในส่วนของ ครอบครัวหรือเด็กๆที่อยู่ในแคมป์เราก็ทำการศึกษาครับข้อมูลจนมาและได้พบกับทาง baan dek นะครับทีนี้ baan dek ก็มีความเชี่ยวชาญในระดับหนึ่งในส่วนของการที่จะดูแลความเป็นอยู่ของเด็กๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษานะครับสุขภาพต่างๆนะครับผมเรื่องความปลอดภัยของเด็กๆสิทธิของเด็กอย่างนี้ครับซึ่งก็ตรงกับตามที่บริษัทต้องการนะครับ
มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงหรือมีประโยชน์อะไรบ้างที่ทางบริษัทได้รับหลังเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ BSIInitiative
มูลที่ก็แนะนำสิ่งต่างๆให้เราในการที่จะบริหารจัดการเด็กๆในแคมป์นะครับให้มี สุขภาพที่ดีมีสิ่งแวดล้อมหรือสุขลักษณะต่างๆที่ดีขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้แรงงานนะครับหรือพนักงานที่อยู่กับเรานะครับมีความอุ่นใจเวลาที่ต้องออกไปทำงานนะครับแล้วก็สามารถที่จะมั่นใจได้ว่าทางบริษัทดูแลครอบครัวหรือเด็กๆที่อยู่ในแคมป์ให้มีความปลอดภัยนะครับมีสุขลักษณะที่ดีนะครับมีสุขภาพที่ดีแล้วก็เข้าถึงการศึกษาครับ
ข้อความที่อยากฝากถึงบริษัทอื่น
บริษัท Visavapat ก็มีความภาคภูมิใจนะครับที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับของ BSIInitiative ครับผมเครื่องมือตัวนี้มันทำให้เราสามารถโฟกัส สิ่งที่จะต้องลงทุนเกี่ยวกับนโยบายในการพัฒนาความเป็นอยู่ของคนในแคมป์ได้ตรงขึ้นนะครับความเสี่ยงในการที่จะลงทุนผิดพลาดแล้วไม่ได้ผลลัพธ์อย่างที่ต้องการก็ลดลง